ผู้สูงอายุเพศชาย อายุ 66 ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ โรคประจำตัว โรคไขมันในเลือดสูง โรคความดันโลหิตสูง โรคไต กรดไหลย้อน จิตเวช และลมชัก ประวัติความเจ็บป่วยในอดีต เคยประสบอุบัติเหตุทางจราจรทำให้ไหปลาร้าหัก จึงมีการผ่าตัดไหปลาร้า ปฏิเสธประวัติการเจ็บป่วยในครอบครัว
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาว Pimnipa Kokklang นะคะเป็นนิสิตคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาชั้นปีที่3ค่ะคุณลุงชื่ออะไรคะ
ลุงชื่อสมชายจ้า
อ๋อ คุณลุงทราบไหมคะว่าคุณลุงมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
ไม่นะ
แล้วคุณลุงมียาที่ต้องทานเป็นประจำไหมคะ
อ๋อก็มีนะผู้ดูแลเขาก็ให้ลุงกินทุกวันอ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยาอะไร
อ๋อคุณลุงมีอาการแบบหน้ามืดเวียนหัวบ้างไหมคะเวลาแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีนะ
เป็นช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ก็บางทีก็เวลาลุกจากเตียงเร็วๆลุงก็มึนหัวบางทีเหนื่อยๆลุงก็มึนหัวนะ
จากที่พยาบาลรู้ประวัติคุณลุงมานะคะแล้วก็จากการสัมภาษณ์เนี่ยคุณลุงเนี่ยเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ
อืมแล้วโรคที่หนูว่านี่มันคือโรคอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้พยาบาลจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยคืออะไรแล้วก็จะแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมกับโรคด้วยค่ะ
ความดันโลหิตสูงในผู้สูงอายุเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของหัวใจและหลอดเลือดไปในทางที่เสื่อมลง ผนังหลอดเลือดหนาตัวขึ้น ขาดความยืดหยุ่น มีแคลเซียมและไขมันมาเกาะทำให้หลอดเลือดแข็งตัว หลอดเลือดจึงตีบแคบ เกิดการอุดตันได้ง่าย ส่งผลให้มีแรงต้านทานของหลอดเลือดแดงส่วนปลาย ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง เมื่อมีแคลเซียมและไขมันมาเกาะมาก ทำให้การไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดไม่ดี พยาบาลจะยกตัวอย่างให้คุณลุงเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ เปรียบสายยางนะคะ เป็นหลอดเลือดของเรานะคะ แล้วก็เปรียบตะไคร่น้ำที่เกาะในสายยางอะค่ะ เป็นแคลเซียมแล้วก็ไขมัน เมื่อมีการอุดตันมากก็จะทำให้น้ำไหลไม่ดีใช่ไหมคะ น้ำก็เปรียบเสมือนเลือดของเราค่ะที่ไหลในหลอดเลือดไม่ดีนะคะ เมื่อมีการอุดตันของตะไคร่น้ำเนี่ยมากๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงต้านทานที่สูงขึ้นเช่นกันค่ะ เช่นเดียวกับโรคความดันโลหิตสูงที่พยาบาลอธิบายให้ฟังข้างต้นนะคะ
ค่ะสำหรับปัจจัยที่ทำให้ก่อโรคความดันโลหิตในผู้สูงอายุได้นะคะก็จะมีในเรื่องของพันธุกรรมค่ะถ้าสมมุติว่ามีคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเป็นโรคความดันโลหิตสูงก็ เราเองก็จะเกิดปัจจัยเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะแล้วก็เรื่องอายุด้วยค่ะด้วยเรื่องที่ว่าอายุเรามากขึ้นก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยเสื่อมลงแล้วก็จะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงอย่างที่พยาบาลเล่าให้ฟังอะค่ะ แล้วก็เพศนะคะในส่วนนี้ก็คือเพศหญิงอาจจะมีโอกาสเป็นมากกว่าเพศชายค่ะแล้วก็การเจ็บป่วยเรื้อรังก็คือในผู้สูงอายุที่มีโรคร่วมหลายๆโรคอย่างเงี้ยค่ะเช่นโรคไตวายไทรอยด์เป็นพิษอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสสูงค่ะ ต่อไปในด้านของพฤติกรรมนะคะก็ ในผู้สูงอายุที่อ้วนนะคะก็จะมีปัจจัยเสี่ยงสูงค่ะหรือว่าการรับประทานอาหารรสจัดรสเค็มอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะรสเค็มอะค่ะก็จะส่งเสริมทำให้เราเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีสุราบุหรี่ความเครียดค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องยาค่ะในผู้สูงอายุที่อาจจะทานยาร่วมกันหลายๆโรคเยอะๆอะค่ะก็จะทำให้ มีปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคความดันโลหิตสูงด้วยค่ะ ค่ะจากที่พยาบาลเล่ามาคุณลุงคิดว่า มีปัจจัยเสี่ยงใดบ้างที่ทำให้คุณลุงเป็นโรคความดันโลหิตสูงคะ
ลุงคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าลุงแก่ขึ้นน่ะแหละอายุที่มากขึ้นก็น่าจะทำให้ลุงเป็นความดันด้วยมั้ง
อืม
แล้วก็ตอนหนุ่มๆนะลุงชอบกินรสจัดอะชอบกินเค็มชอบมากเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็ผู้ดูแลเขาจัดหาอาหารให้ก็ไม่ค่อยได้กิน
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องยาลุงกินยาเยอะอะสี่ห้าตัวได้อะ
อืมค่ะ
พยาบาลนะคะแนะนำให้คุณลุงนะคะคอยตรวจเช็คความดันโลหิตสูงนะคะอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะโดยให้ผู้ดูแลเป็นคนตรวจเช็คให้ก็ได้นะคะแล้วก็หมั่นสังเกตอาการหน้ามืดเป็นลมนะคะถ้ามีอาการก็ควรแจ้งผู้ดูแลได้เลยค่ะ แนะนำให้คุณลุงนะคะ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะหมั่นชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดรอบเอวอยู่เสมอนะคะเดี๋ยวพยาบาลจะมาสอนวัดรอบเอวนะคะ
ค่ะโดยผู้สูงอายุเพศชายนะคะก็รอบเอวไม่ควรเกิน90เซนค่ะคุณลุงลองวัดดูนะว่ารอบเอวเท่าไหร่
ประมาณ80อะหนู
ไม่เกินเกณฑ์นะคะก็ให้คุณลุงแนะนำให้คุณลุงอ่ะลองวัดแบบนี้ค่ะสักเดือนละครั้งค่ะเพื่อที่จะว่าติดตามดูว่าเรามีรอบเอวที่เกินเกณฑ์ไหมเสี่ยงไหมนะคะ
ค่ะในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะพยาบาลก็จะมาสอนคุณลุงนะคะเดินแกว่งแขนนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะก็ให้คุณลุงนะคะยืนตรงแล้วก็กางขาออกนะคะโดยให้ขานะคะอยู่ประมาณช่วงไหล่นะคะ จากนั้นนะคะก็เอาแขนแนบชิดลำตัวไว้ค่ะ ค่ะจากนั้นก็กางแขนนะคะโดยกางไปข้างหน้าค่ะประมาณ30องศาแล้วก็กางมาข้างหลังประมาณ60องศาค่ะ ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะท่านี้ก็จะช่วยลดพุงได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะให้คุณลุงนะคะทำท่าแกว่งแขนที่พยาบาลสอนนะคะ ไปพร้อมกับการเดินค่ะ ลองทำพร้อมกันนะคะ
ก็แนะนำให้คุณลุงนะคะทำแบบนี้ค่ะเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็อย่างน้อยก็สัปดาห์ละสัก3-5 ครั้งค่ะ วันละประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ส่วนในเรื่องของอาหารนะคะ พยาบาลก็มีอาหารมาแนะนำที่เฉพาะเจาะจงกับโรคความดันโลหิตสูงที่คุณลุงเป็นเลย ก็คือเรียกว่า DASH Diet ค่ะ ซึ่งเป็นอาหารที่ ลดเค็ม ลดมันนะคะ เน้นผลไม้
เน้นธัญพืชนะคะ เลี่ยงเนื้อแดง น้ำตาล เครื่องดื่มรสหวาน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เลี่ยงผักผลไม้กระป๋อง หรือว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างอาหารนะคะ ที่ควรรับประทานแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เมนูแรกนะคะ แกงผักปังค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เป็นแกงส้มนะคะ แนะนำเป็นแกงส้มรสอ่อนๆนะคะ ต่อไปเป็นแกงผักเหือดค่ะ ปลานึ่งมะนาวค่ะ ผัดผักรวมกุ้งนะคะ น้ำพริกผักลวกค่ะ สำหรับอาหารที่ควรงดนะคะ ก็จะมีในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มรสหวานนะคะ งดผักผลไม้กระป๋องค่ะ แล้วก็งดอาหารนะคะที่แปรรูปนะคะต่างๆค่ะ
พยาบาลแนะนำให้คุณลุงนะคะ งดสูบบุหรี่ดื่มสุรานะคะ แล้วก็ หาสิ่งคลายเครียดอย่างเช่นว่าอ่านหนังสือนั่งสมาธิฟังธรรมะหรือว่าออกไปพูดคุยกับผู้อื่นกับเพื่อนคนอื่นก็ได้ค่ะ แล้วก็แนะนำให้คุณลุงนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะสักวันละ5-6 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็คุณลุงเนี่ยต้องทานยาทั้งหมด 6 ชนิดนะคะ เดี๋ยวพยาบาลก็จะมาอธิบายให้ฟังว่ายาแต่ละชนิดคือยาอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ วิตามิน B1 นะคะ ช่วยบำรุงระบบประสาทค่ะ บำรุงสมอง ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโต บำรุงกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยให้หัวใจทำงานปกติค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโซเดียมวาลโปรเอตนะคะ เป็นยารักษาโรคลมชักค่ะ รักษาโรคในกลุ่มจิตเวชนะคะ ในผู้ป่วยที่เป็นไบโพล่าค่ะ จะเป็นยาปรับสมดุลสารในสมองนะคะ อาการข้างเคียงก็จะมีง่วงซึม หน้ามืด ตาพร่ามัวได้ค่ะ ค่ะ ยาชนิดที่ 3 นะคะ คือยาไฮโดรคลอโรไทอะไซด์นะคะ เป็นยาขับปัสสาวะนะคะ ใช้รักษาผู้สูงอายุที่มีอาการความดันโลหิตสูง หรือว่าเป็นโรคไตนะคะ ก็คือใช้กำจัดเกลือและน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายค่ะ อาการข้างเคียงก็จะมีคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะ แล้วก็ปวดศีรษะนะคะ ค่ะยาชนิดที่4นะคะคือยาโอมิพราโซลค่ะเป็นยารักษากรดไหลย้อนนะคะยับยั้งการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารค่ะอาการข้างเคียงนะคะก็จะมีหน้ามืดเป็นลมหายใจลำบากนะคะแน่นหน้าอกเวียนศีรษะหรือปวดศีรษะได้ค่ะ ค่ะกรดโฟลิกนะคะสามารถสังเคราะห์สารนะคะที่สามารถต้านโรคซึมเศร้าได้ค่ะ ใช้รักษาในผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชนะคะเช่นอาการ bipolar depression ค่ะค่ะยาชนิดที่6นะคะเป็นยาชนิดสุดท้ายนะคะก็คือแอสไพรินค่ะเป็นยาต้านการอักเสบนะคะยานี้นะคะใช้ป้องกันนะคะการรวมตัวของกลุ่มเกล็ดเลือดค่ะ ค่ะผลข้างเคียงนะคะอาจระคายเคืองนะคะต่อกระเพาะอาหารอาจจะมีอาการหน้ามืดเป็นลมแน่นหน้าอกหายใจลำบากได้ค่ะ
ค่ะจากที่พยาบาล บอกในเรื่องของยาไปนะคะซึ่งยาส่วนใหญ่ที่คุณลุงรับประทานเนี่ยจะมีผลข้างเคียงของในเรื่องของหน้ามืดเป็นลมตาพร่ามัวเงี้ยค่ะพยาบาลก็แนะนำให้คุณลุงอะค่ะห้ามทำกิจกรรมหรือว่าออกกำลังกายนะคะหลังกินยาสักประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงค่ะเพื่อป้องกันอาการหน้ามืดเป็นลมนะคะ ค่ะคุณลุงเดี๋ยววันนี้พยาบาลนะคะมีแผ่นพับมาให้นะคะเป็นความรู้เกี่ยวกับที่พยาบาลสอนไปค่ะ
ขอบคุณจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณลุงมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวพยาบาลก็จะส่งต่อข้อมูลของคุณลุงอะค่ะให้ผู้ดูแลหรือว่าพยาบาลที่ดูแลที่เนี่ยค่ะไว้คอยติดตามอาการความดันโลหิตสูงของคุณลุงต่อไปนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ